ครับผมชื่อสมพานดำรินะครับ ปัจจุบันนี้ ประกอบอาชีพรปภนะครับ อายุ ห้าสิบห้า ปีครับจากจังหวัดอำนาจเจริญครับผมครับก่อนที่จะมา เอารับประทาน ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ครับ ก็มีอาการปวดเข่านะครับล้าว รู้สึกจะตึงตรงหน้าขามากครับไม่สามารถที่จะประกอบภารกิจ สะดวกได้นะครับ คืองานนี้ต้องใช้ความคล่องตัวค่อนข้างจะเยอะโดยประกอบที่อายุก็เยอะแล้วการไปมาก็ ไม่สะดวก นะครับปวดร้าวตามกระดูกนะครับมีวิ่งไปวิ่งมาขึ้นลงระหว่างขาเข่าแล้วก็มาที่บั้นเอวนะครับ แล้ว หลังจากที่ดูคลิปดูอะไรก็ได้ตัดสินใจสั่งมาทานนะครับ ก็เห็นผลครับครับหลังจากที่ทานแล้วก็ ใช้ชีวิตก็ตามปกติหลังจากที่เคยเข้าห้องน้ำก็ นั่งได้ข้างเดียวก็ ตอนนี้ก็ปกติ ได้สะดวกขึ้น แล้วก็ไปมาประกอบภารกิจก็ดีขึ้นคล่องตัว อาการปวดก็ ค่อยๆทุเลาลงครับผมก็ต้องขอบอกสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนผมที่เล่ามาเนี่ย โดยที่ผมเป็นแล้วได้รับประทานแล้วมันหายจริง ครับโดยไม่มี แบบว่าหน้ามงหน้าม้านะครับมาจ้างให้พูดพูดโดยตาม ตามความพอใจนะครับคือผมเป็นแล้วผมไปกินกินแล้วก็มันประสบผลสำเร็จคือหายขอแนะนำเพื่อนๆมาลองลองลองเปิดใจดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับผมก็ คะแนนเต็มสิบก็เกินนะครับถึงร้อยเลยก็ว่าได้ครับ ขอเชิญเพื่อนครับตัดสินใจเลยครับครับผมหาเราเองครับไม่ต้องให้ใครมารักษาครับตัวเราเองครับ
ค่ะ